อ่ะสำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับผมฮานอยวันที่ห้าเนาะก็ มาดูกันได้วันนี้ของของงด ของงดนี่นะ งดเราสตาร์ วี ไอ พี กาชาติแล้วก็ พอดีผมคำนวณไม่ทันนะครับแล้วก็เราเช้านะครับของงด ติด งานด่วนวันนี้ก็คงจะงดนะครับทีนี้มาดูผลฮานอยเมื่อวานกันก่อนนะครับ งด ก็จะมีพิเศษ ดูกิจก่อนไล่กิจก่อนก็ได้ กิจเมื่อวานหกสองสามเจ็ดนะครับ หืม กิจหกสองสามเจ็ดตรงนี้ไม่มานะครับ แล้วก็กาชาดนะ กาชาดสามห้าบนแล้วก็หกแปดหก หกแปดแปดหกอ่าเข้าแปดหกนะครับเข้าตัวนี้ตัวเด่น ผมเน้นแค่สองชุดเองนะครับเข้าเด่นหกนะครับนี่ กาชาดนะครับผ่านอีกแล้วกาชาด <laughs> ชุดตัวเน้นนะครับหกแปดหกเก้า เออ ส่วนพัฒนานะครับก็มาที่สี่หกแล้วก็เจ็ดสี่ โอ้เข้าสี่หกผมเน้นสี่ สี่หกเลยนะครับมีไหมนี่ตัวเน้นเลยนะครับ ผมให้บนนะไปลงล่างนะครับข้างบนไปเจ็ดสี่ สี่หกลงล่างครับ นี่ ตัวเน้นผมนะครับ อ่า ผ่านนะครับพัฒนาก็ผ่านกาชาดพัฒนา วี ไอ พี ห้าห้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับ หลุดนะครับมีเก้าห้า เอ่อ พิเศษนะครับหนึ่งสามกับสี่สามเข้าเด่นหนึ่งนะครับ เจาะหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ มาหนึ่งสามกับสี่สาม หกหนึ่งสาม เออ ส่วนปกติ ปกติอะไร เก้าสามตัวนี้ บน แปดหกนี่ไง เด่นแปด แปดหก นะแปดหกเข้านะครับ เจาะสามแปดหกออกหกแปดหก เออเกือบ ไปดูวันนี้กันนะครับเอากิจกาก่อน กิจนะครับจะเด่นที่หกเจ็ด กาชาด หนึ่งสองตัวเจาะนะ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้าสองหก สองเจ็ดสามตัวนะครับ เจ็ดหนึ่งหก ชุดนี้ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด พัฒนา หกแปด หกแปด หกเก้าหกศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์แปดสอง สามตัวนะ เก้าแปดศูนย์ก็แล้วกัน เน้นแปด แปดศูนย์ แปดหก แปดสอง วี ไอ พี วี ไอ พี เด่นที่ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามตัว เก้าศูนย์หก เน้นศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ปกติ เอาพิเศษก่อนดีกว่า พิเศษจะเด่นที่ สี่ห้า นะครับ ตัวเจาะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามตัวนะ หนึ่งห้าเก้า เน้นห้าแล้วกัน ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ไปปกติ ปกติเด่นที่ เจ็ดแปด นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดเก้า สามตัววางไว้ที่ เบิ้ลหาม เจ็ดแปดเจ็ด เออ เอาเน้นที่ เจ็ดแปด นี่แหละ แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดสองแปดสาม นะ อ่ะโอเคนะก็วางอยู่ประมาณนี้นะครับตัวเด่น เอ่อ นอยปกนะก็คอยมาเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานก็เจาะทะลุสามกระดานก็คือกาพัดแล้วก็ปกนะครับผมโชคดีครับ